สิ่งที่ทำให้อดทนได้ต่อทุกบททดสอบบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คำตอบก็คือความรู้การที่เราเข้าใจว่าบททดสอบจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาแล้วเดี๋ยวก็ไปวันที่ชีวิตอาจจะมีแต่ความมืดมนแต่มันก็จะผ่านไปเราจำช่วงเวลาโควิดได้ไหมครับโควิดเนี่ยมันเป็นช่วงที่มืดไปทั้งโลกหมายถึงว่าความรู้สึกของคนไม่มองไม่เห็นทางออกว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะช่วงแรกๆที่นับวันวิกฤตมันจะทวีความหนักหน่วงหรือรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะตอนนั้นเนี่ยวัคซีนอะไรต่างๆก็ยังไม่มีแต่พอสุดท้ายแล้วพอเวลาเริ่มคลี่คลายปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็ผ่านโควิดมาได้นะเป็นอย่างดีงามแล้วก็โลกก็กลับมา connection กันเหมือนเดิมชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวหรือมีประสบการณ์ผ่านบททดสอบต่างๆมาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสมมติว่าเขาอาจจะพบกับบททดสอบคนสองคนเนี่ยพบกับบททดสอบเดียวกันแต่คนหนึ่งอาจจะจมปลักอยู่กับบททดสอบกับอีกคนหนึ่งเขาก็รู้สึกเจ็บปวดกับบททดสอบแต่ว่าเขาสามารถจะผ่านพ้นไปได้เหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องจากประสบการณ์หรือการผ่านร้อนผ่านหนาวหรือเขารู้ว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะผ่านพ้นไปแม้ว่ามันจะเป็นบททดสอบที่เหมือนกันก็ตามดังนั้นตัวความรู้เป็นจุดสำคัญมากๆหรือความรู้แล้วก็ประสบการณ์จุดสำคัญที่จะทำให้เราสามารถผ่านพ้นบททดสอบไปได้และความรู้ที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้ผ่านพ้นบททดสอบที่หนักหน่วงไปได้ก็คือการรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นองค์ความรู้ยิ่งใหญ่ที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจต้องรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งรู้จักอัลลอฮฺมากยิ่งทำให้เราสามารถผ่านพ้นบททดสอบต่างๆในชีวิตไปได้ตัวอย่างก็คือนบียะกูบอะลัยฮิสสลามในวันที่ท่านเนี่ยได้สูญเสียลูกชายคนแรกก็คือนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนบียูซุฟลูกชายคนก่อนสุดท้องนะแต่ว่าคนแรกที่ท่านสูญเสียไปในชีวิตของท่านก็คือถูกพี่ๆเนี่ยจับตัวไปแล้วก็ไปปล่อยไว้กลางป่าแล้วก็ถูกจับไปขายที่ตลาดทาสอียิปต์แล้วก็พี่ๆก็กลับมาเอาเสื้อนบียูซุฟที่เอาไปชุบกับเลือดสัตว์แล้วก็นำเอามาให้กับคุณพ่อคุณพ่อก็รู้ว่านี่เป็นแผนการของพี่ๆที่ต้องการจะให้น้องเนี่ยออกไปจากสายตาของคุณพ่อแต่ท่านก็ใช้คำพูดบอกฟะซอบรุนญะมีลขออดทนอย่างดีงามครั้งหนึ่งแล้วที่ลูกหายตัวไปและอีกครั้งหนึ่งก็คือบินยามีนที่หายตัวไปอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีแล้วก็ตามนะฮะเบนยามินหายตัวไปแต่อะไรคือจุดที่ทำให้นบียะกูบอะลัยฮิสสลามผ่านพ้นบททดสอบเหล่านี้ไปได้อะไรคือจุดที่ทำให้ท่านยังคงมีความหวังว่าจะได้เจอหน้าลูกอีกครั้งหนึ่งเสมอนั่นก็คือความรู้ความท่านมีความรู้ว่าอย่างไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งไอ้บททดสอบนี้ก็จะต้องคลี่จางหายไปแต่ความรู้ที่สำคัญที่ท่านมีก็คือการรู้จักอัลลอฮ์ก่อนที่ท่านจะเจอตัวลูกด้วยซ้ำไปท่านเนี่ยได้บอกว่าอาลามุมินัลลอฮิมาลาตะอาละมุนบอกกับลูกๆว่าฉันเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ในท่านพูดในวันที่นบีบินยามินหายตัวไปหลังจากที่นบียูซุฟหายตัวไปแล้วเนี่ยสักเป็นหลักเกือบ10 ปีแล้วก็บินยามินหายตัวไปอีกคนหนึ่งแล้วท่านก็หันไปร้องไห้จนกระทั่งตาบอดแล้วก็ลูกๆหลานๆก็บอกว่าพ่อท่านยังคงรำลึกถึงยูซุฟอีกเหรอยูซุฟเนี่ยหายไปตั้งนานแล้วและนบียะกูบก็บอกว่าอินนามาอัชกูบัสซิวะฮุซนีอิลัลลอฮ์ความจริงแล้วฉันร้องเรียนความทุกข์โศกความเศร้าหมองของฉันเนี่ยอิลัลลอฮ์ กลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านก็บอกประโยคเด็ดที่ว่า วะอาละมุมินัลลอฮิมาลาตะอะละมุนและฉันรู้จักอัลลอฮ์ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้หมายถึงลูกๆนบียะกูบก็เป็นผู้ศรัทธาเหมือนกันก็รู้จักอัลลอฮ์แต่ความรู้ของนบียะกูบกับลูกๆแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงดังนั้นการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันทำให้เราผ่านพ้นบททดสอบไปได้ดังนั้นหน้าที่บทสรุปในคลิปนี้นะก็คือเรามีหน้าที่ที่ต้องรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นมากขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นรู้จักอัลลอฮ์ผ่านอัลกุรอานคัมภีร์ของพระองค์หนังสือที่ชื่อว่ากีตาบุลลอฮ์หนังสือของอัลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์ที่อุลามะเขาได้บอกว่าหนังสือเล่มนี้เรื่องหลักของอัลกุรอานหรือกีตาบุลลอฮ์เนี่ยคืออะไรเรื่องเกี่ยวกับอัลลอฮ์การที่เราจะได้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นผ่านอัลกุรอานและเช่นเดียวกันผ่านชีวิตของเราการใคร่ครวญการตะดับบุรเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแน่นอนว่าหากเราได้ใคร่ครวญชีวิตของเราอย่างดีเราจะพบว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนี่คือองค์ความรู้สำคัญที่มุสลิมจำเป็นต้องรู้นั่นคือการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันเป็นความรู้ที่จะช่วยเป็นหลักในชีวิตของเราให้เราไม่สั่นคลอนเวลาที่เราพบกับบททดสอบใดๆแต่ถ้าใครขาดความรู้ในเรื่องนี้ในการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็อาจจะสามารถผ่านพ้นบททดสอบได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่เสถียรเหมือนกับการรู้จักอัลลอฮ์และมันอาจจะมีบางจุดที่หากเขาได้สูญเสียแล้วเขาอาจจะไม่มีช่องทางไปต่อนอกจากต้องกลับมารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมทำหนังสือเล่มหนึ่งในนามของ Baan Muslim นะครับจริงๆคนเขียนก็คือพี่หนูดีเป็นนามปากกาของภรรยาผมชื่อสำเร็จทุกด้านด้วยอัลกุรอานเล่มเดียวมันมีหัวข้อหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับความรู้เกี่ยวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเรื่องราวของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามที่มีความน่าสนใจก็คืออดทนอย่างงดงามก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวอย่างนบียะกูบอะลัยฮิสสลามเนี่ยเมื่อนบียะกูบประกาศว่าจะไม่ร้องทุกข์ต่อใครนอกจากอัลลอฮ์ท่านพูดถึงสาเหตุที่ทำให้ท่านทำแบบนั้นได้ว่าอาละมุมินัลลอฮิมาลาตะละมุนฉันรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้หมายถึงว่าแม้บททดสอบมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่การที่ท่านได้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันทำให้ท่านผ่านพ้นบททดสอบไปได้หนังสือเล่มนี้ราคารวมส่ง 1,540 บาทถ้าใครสนใจในวันนี้นะได้ราคาพิเศษฟรีค่าส่งคือ 1490 พร้อมกับแถมหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าอัซการเช้าเย็นฉบับพกพาเล่มนี้1เล่มฟรี10ชุดแรกนะถ้าใครสนใจพี่น้องพิมพ์คำว่าสนใจหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ปรับเปลี่ยนนิสัยของเราให้สอดคล้องกับนิสัยแห่งอัลกุรอานและชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยกับอัลกุรอานอย่างแน่นอนนะครับจริงๆเรื่องราวในซูเราะห์ยูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยเยอะแยะมากที่บอกถึงจุดที่ทำให้นบียะกูบเนี่ยรอดพ้นจากบททดสอบก็คือการรู้จักอัลลอฮ์นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเช่นเดียวกันในวันที่ท่านตกไปอยู่ในบ่อน้ำลึกอัลลอฮ์ได้เล่าไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าเอาไฮนาอิลัยฮิละตุนับบิอันนะฮุมบิอัมริฮิมฮาดะวะฮุมลายะละมุนจุดที่ทำให้นบียูซุฟสามารถที่จะผ่านพ้นบททดสอบต่างๆในชีวิตของท่านเนี่ยมากมายนะได้เนื่องจาก อัลลอฮ์ได้วะฮยูมาให้นบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็คือวะฮยูให้นบียูซุฟหนักแน่นอยู่กับบททดสอบนี้ แล้วก็บอกท่านว่าท่านจะได้บอกกับพวกเขาหมายถึงพี่ๆที่ทำกับนบียูซุฟในทางที่ไม่ดีเนี่ยในวันหนึ่งวันใดท่านจะได้บอกพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวนั้นนี่อะไรคือจุดที่ทำให้นบียูซุฟผ่านพ้นบททดสอบไปได้วะฮยูจากอัลลอฮ์คือความรู้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับพี่น้องพิมพ์ CF 1490 จะได้ราคานี้ฟรีค่าส่งแล้วก็แถมอัซการ์เช้าเย็นฉบับพกพาฟรีหนึ่งเล่มไว้อ่านยามเช้าและยามเย็นใครสนใจพี่น้อง CF 1490 ได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์